สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok พบกับหญิงได้ที่ช่องหญิงพรธนาเช่นเคยเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะ เราจะมาพูดถึง ธรรมะเปลี่ยนนิสัยคนให้ดีขึ้นได้นะ หัวข้อเป็นยังไง เราลองไปรับชมกันดูนะคะ ค่ะ และหัวข้อนี้นะคะ หัวข้อคลิปเราก็คือ ธรรมะเปลี่ยนนิสัยคนให้ดีขึ้นได้ค่ะ จากแต่ก่อนนะที่แบบว่าตอนเด็กๆหญิงจะเป็นคนแบบว่าเอาแต่ใจตัวเองมากเลยอะแบบว่างอแงงองแงงเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้ดั่งใจอะไรก็ฟึดฟัดฮึดฮัดแบบว่าไม่พอใจพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้เราเป็นคนติดนิสัยเสียนะ แบบว่าเฮ้ยอะไรไม่ได้ดั่งใจเนี่ยก็จะฟึดฟัดฟึดฟัดโกรธวีนเหวี่ยงแล้วก็แบบว่า เหมือนไม่เป็นมิตรกับใครหน้าบึ้งตึงบูดบึ้งบูบี้ทั้งวันเลยอะค่ะ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะตอนที่หญิงชวนพี่ชายหญิงตีแบดครั้งแรกไม่ใช่ตีแบดครั้งแรกเป็นการตีแบดหลายครั้งแล้วแต่ว่าหญิงชวนพี่ชายเล่นเป็นประจำเลยอะค่ะก็หญิงชวนพี่ชายเล่นตีแบดใช่ไหมคะและหญิงทีเนี้ยหญิงเข้าใจว่าหญิงอยากเล่นแบบตีรับส่งกับเขาแต่เขาอะอยากตีแบบเหมือนแบบแข่งขันกันนะคะก็คือตีใครเก็บลูกไม่ได้ก็ชนะอะไรแบบนี้ค่ะทำให้เราไม่เข้าใจตรงกันนะคะทำให้หญิงรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพี่ชายตีมาแล้วเรารับไม่ได้เลยทำไมตีมาให้เรารับได้สิทำไมไม่ตีเราให้เราตีทำไมไม่ตีมาให้เรารับได้ล่ะ ก็ ตอนนั้นแบบว่านิสัยแย่มากอะแบบว่าพอไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ว่าพี่ชายเลยบอกว่าทำไมทำแบบนี้ล่ะเธอทำไมไม่ตีให้มันดีๆล่ะใส่อารมณ์ด้วยนะตอนนั้นน่ะ ใส่อารมณ์วีนเหวี่ยงโกรธสุดขีดเลยอะค่ะแบบว่าไม่พอใจมากๆเลยแบบว่าเราตีแล้วเรารับไม่ได้อะเนาะ เราก็แบบว่าเราอยากตีแล้วเรารับให้ได้อะค่ะ ตอนนั้นก็โกรธมากโกรธแล้วแบบว่า โกรธแล้วก็แบบทำตัวไม่ดีอะนิสัยไม่ดีไม่น่ารักเลยอะเป็นเด็กไม่น่ารักเลยค่ะตอนเด็กๆอะ เป็นเด็กที่นิสัยแบบว่าเอาแต่ใจตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าเป็นลูกคนเล็กด้วยเป็นลูกสาวด้วยคนเดียวนะคะก็พ่อแม่ค่อนข้างตามใจแต่ว่าไม่ตามใจมากเกินไปนะคะก็ยังอยู่ในกรอบที่ดีนะคะ ก็ ทีนี้เนี่ย พอมาโตขึ้นเนี่ยหลังจากเราเจ๊งหุ้นไปละเจออุปสรรคกับปัญหาชีวิตต่างๆนานาที่ถาโถมมากมายไปแล้วนะคะ หญิงก็ได้มาศึกษาธรรมะ แล้วก็ศึกษาไปศึกษามาก็นักเขียนคนแรกนะคะที่หญิงศึกษาเลยเนี่ยคือคุณดังตริน ต่อมาก็เป็นคุณพระศิลป์ต่อมาก็เป็นพระมหาวรพจน์กิติวโรต่อมาก็เป็นท่าน ปอ.ประยุตโต แล้วก็ท่านสิริปัญโยก็ศึกษานะคะ แต่ว่าท่านสิริปัญโยผลงานยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ผลงานการเขียนหนังสือของท่านนะคะ แต่เคยดูในคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่ท่านสอนใน YouTube นะคะ ก็เป็น คำสอนที่ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ค่อยลงลึกทางด้านทางธรรมเท่าไหร่อะค่ะ หญิงรู้สึกว่าหญิงอยากได้ธรรมะที่แบบลึกซึ้งถึงขั้นแบบนิพพานเลยอะไรอย่างนั้นนะคะ ซึ่งมันต้องไปเรียนกับวัด พระป่าหรือว่า พระที่แบบเขาเน้นการปฏิบัติมากกว่าค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหญิงก็ได้มาศึกษาที่ยุวพุทธนะคะ ศึกษาปฏิบัติธรรมที่ยุวพุทธ ก็ยุวพุทธเป็นจุดเริ่มต้นให้หญิงได้ปฏิบัติธรรมครั้งแรกเลยอะค่ะ ปฏิบัติธรรมครั้งแรกของหญิงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหญิงปฏิบัติธรรมครั้งแรกตอนสมัยเด็กที่เป็นวัดสวนแก้วของท่านพระพยอมนะคะ ท่านพระพยอม ท่านก็แบบว่า เทศสั่งสอนเราบอกว่าให้เราตั้งใจนะ เป็นเด็กดีนะ เชื่อฟังพ่อแม่นะ แม่เราแล้วก็ฉายภาพคุณแม่เป็นภาพคลอดเด็กอะค่ะ พอฉายภาพให้ดูว่าตอนที่เราคลอดออกมาเนี่ยคุณแม่ลำบากมากเลยนะ กว่าจะคลอดเราออกมาได้เป็นตัวเป็นตนเนี่ยเราต้องคิดดีทำดีกับท่านนะ อย่าคิดไม่ดีอย่าคิดร้ายกับท่านเลยนะ ทำตัวให้เป็นคนดีกับสังคมนะ ก็เนี่ยค่ะเป็นการหล่อหลอมครั้งแรกปฏิบัติธรรมครั้งแรกของหญิงนะคะ ต่อมาพอมีโตขึ้นเนี่ยพอมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเนี่ย เลิกกับแฟนเจ๊งหุ้น ตกงาน ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊ง แล้วก็ปัญหาชีวิตปัญหาสุขภาพรุมเร้า ก็แบบว่าก็ไปปฏิบัติธรรมที่ยุวพุทธไปปฏิบัติธรรมที่ยุวพุทธคอร์สแรกนะคะ เป็นคอร์สของคุณแม่สิริกลินชัยอะค่ะ เป็นคอร์สพัฒนาจิตให้เกิดปัญญาและสันติสุขนะคะ เป็นคอร์สที่ดีมากเลยค่ะ อยู่ 7 วัน 6 คืนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ 8 วัน 7 คืน หรือว่า 7 วัน 6 คืนเนี่ยแหละค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่อยู่ประมาณ 7 วันนะคะ ก็แบบว่าเราไปครั้งแรกแล้วเราแบบตั้งใจปฏิบัติมากเลยอะตั้งใจปฏิบัติมากจนแบบว่า <laughs> เราอาเจียนออกมาเลยอะค่ะ ครั้งแรก พี่เลี้ยงที่ดูแลเรานะคะ เขาก็บอกว่าเราตั้งใจเกินไป เราจริงจังมากเกินไป มันก็เลยทำให้เกิดความเครียดในร่างกายอะค่ะ ก็เลยเกิดการอาเจียนออกมานะคะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ หญิงก็ไปปฏิบัติธรรมตั้งแต่นั้นมาก็2ครั้งมั้งคะที่หญิงไปคอร์สของคุณแม่สิริกลินชัยนะคะ2ครั้ง แล้วก็ไปคอร์สของพระท่านอื่นอีก1ครั้งค่ะ แต่พระท่านนี้ หญิงอยู่แค่3วัน2คืนนะคะ ก็รู้สึกว่าธรรมะเนี่ยช่วยปรับปรุงนิสัยให้เราแบบว่าเป็นคนไม่เห็นแก่ตัว จากเดิมนะคะ หญิงอาจจะเป็นคนแบบว่าเฮ้ยคิดถึงแต่ตัวเองอะอะไรก็เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางไว้ก่อนนะ อะไรก็เอาแต่ตัวเองแบบเป็นที่ตั้งเอาไว้ก่อนเลยอะค่ะ แบบว่าไม่นึกถึงจิตใจคนอื่นเลยอะค่ะ แบบว่าพ่อแม่มีปัญหาอะไรนะคะ เราก็ไม่รับฟังท่านเลยอะค่ะ เราไม่เคยช่วยแก้ปัญหาให้ท่านเลยอะค่ะ เราแบบว่าเอาแต่ใจแบบว่าไม่ยอมรับฟังปัญหาของคนอื่น ไม่ยอมเปิดตาเปิดหูเปิดจมูกดูอะค่ะ ว่ามีคนอื่นที่ลำบากกว่าเรานะ ยังมีคนอื่นที่แบบว่าแย่กว่าเราก็มีนะ ทำไมคุณไม่เปิดตาเปิดใจรับฟังคนอื่นบ้างล่ะ ทำไมคุณไม่เปิดตาเปิดใจดูคนอื่นที่เขายากลำบากกว่าเรามากเลยล่ะ แบบว่าตอนนั้นเห็นแก่ตัวมากแบบขี้งกด้วย ตอนนั้นที่ช่วงเก็บเงินล้านเนี่ย ตอนนั้นเป้าหมายเนี่ยคือการเก็บเงินล้านของหญิงใช่ไหมคะ หญิงมีเป้าหมายว่าหญิงจะเก็บเงินล้านให้ได้ หญิงก็แบบว่าช่วงนั้นเนี่ยก็แบบเกิดความขี้งก รู้สึกว่าตัวเองขี้งกเลยอะแบบว่าใครจะมาหยิบยืมเงินของฉันเนี่ย ฉันไม่ให้นะ ฉันบอกเลยฉันไม่ให้นะ แต่ว่าหญิงก็มีช่วยเหลือเป็นครั้งคราวนะคะ กับพ่อแม่นะคะ แต่ว่าช่วยเต็มที่ไหม ถามว่าเต็มที่นะตอนนั้นเนี่ยก็ มันเต็มที่สำหรับคนที่ตั้งใจเก็บเงินนะคะ คนเก็บเงินเขาก็จะไม่ค่อยใช้เงินใช่ไหมคะ คนเก็บเงินเขาก็จะแบบว่าค่อนข้างเขียมอ่ะ <laughs> จะเรียกว่าประหยัดก็ประหยัดนะ เขียมก็เขียม งกก็งกนะ ตอนนั้นเนี่ยคือบอกได้เลยว่าเป็นคนงกจริงๆอะค่ะ แบบว่าไม่ให้เงินกระเด็นออกนอกกระเป๋าเราแทบบาทเดียวเนี่ยก็ไม่ให้กระเด็นออกนอกกระเป๋าเลยอะค่ะ แบบเป็นคนงกจริงๆนะจนแบบว่ามาสำนึกได้ตอนเจ๊งหุ้นเนี่ยแหละค่ะ แบบว่าเฮ้ย เราทำแบบนี้เราไม่ถูกนะเราได้เงินมาเนี่ยเราน่าจะเอามาใช้จ่ายให้เหมาะสมนะ เราน่าจะเอามาให้พ่อแม่เราบ้างนะตอนนั้นเนี่ยไม่ค่อยได้ให้เงินพ่อแม่เท่าไหร่เลยอะค่ะ มาให้เอาตอนเจ๊งหุ้นเนี่ยแหละค่ะ ตอนเจ๊งหุ้นเนี่ยเพิ่งจะสำนึกได้ว่าเราอะต้องรับผิดชอบพ่อแม่นะเราต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูท่านนะเราต้องรับผิดชอบชีวิตของท่านนะท่านทั้งสองคนก็แบบแก่ชราภาพมากแล้วอะค่ะ แบบทำงานไม่ไหวแล้วอะค่ะเขาก็ไม่มีรายได้มาเลี้ยงดูเราแล้วนะคะ เราก็โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว หาเงินเองใช้เองได้แล้วก็ต้องช่วยเหลือตัวเองกันไปอะค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะธรรมะนะคะ เป็นการ สอนให้หญิงเป็นคนดีมากขึ้น มีจิตใจที่แน่วแน่ตั้งมั่น มีสัมมาสมาธิ มีสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิมีความเห็นที่ถูกต้อง มีความคิดที่ ฉลาดเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องไหมก็ยังไม่รู้ว่าเขาว่าปราดเปรื่องหรือเปล่าเพราะว่าทุกวันนี้นะคะยังแก้ปัญหาเรื่องการเงินของตัวเองไม่ค่อยจะได้เลยอะค่ะ <laughs> ก็หาวิธีหารายได้ให้ตัวเองอยู่นะคะก็โดยการพัฒนาทักษะความสามารถของตัวเองอยู่นะคะ หญิงเป็นคนชอบเรียนนะคะชอบเรียนด้านภาษามากเลยค่ะแบบว่าชอบเรียนรู้กับภาษานะคะแบบว่า ภาษาอะไรก็แบบชอบเรียนรู้นะคะภาษาอังกฤษภาษาจีนฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบเรียนรู้นะคะแต่ฝรั่งเศสเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็เลยความรู้มันก็เลยลืมเลือนไปแล้วอะค่ะ แต่เนี่ยแหละค่ะก็ ธรรมะช่วยให้เราเป็นคนดีได้ทำให้เราเห็นแก่ตัวน้อยลงทำให้เรามีจิตใจอบอ้อมอารีรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันให้อภัยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้จิตใจเยือกเย็นมากขึ้นจิตใจสุขุมรอบคอบมากขึ้นจิตใจเอื้อเฟื้อกรุณามากขึ้นมีจิตใจเมตตาการุณมากขึ้นมีจิตใจที่ดีงามมากขึ้นทั้ง10อย่างนี้แหละค่ะที่ปลูกฝังหล่อหลอมมาให้หญิงกลายเป็นหญิงนะคะหญิงรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยดีขึ้น เข้ากับคนอื่นได้ง่ายเห็นใจคนอื่นได้ง่ายให้อภัยคนอื่นได้ง่าย ไม่คิดหยุมหยิมไม่คิดเล็กคิดน้อยคิดจุกจิกอะไรวุ่นวายไม่คิดแบบนั้นเลยอะค่ะแบบว่าเราเอาเป้าหมายในชีวิตสำคัญของเราให้ได้ให้รอดเราเอาเป้าหมายของเราในการหาเงินเยอะๆเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นเป้าหมายสำคัญในชีวิตนะคะณปัจจุบันนี้ของหญิงนะคะ ถ้าหญิงมีโอกาสนะหญิงก็อยากจะบวช หญิงบอกทุกคนไว้เลยถ้าหญิงมีโอกาสนะหญิงก็อยากจะบวชเป็นแม่ชีไปเลยอะค่ะ แบบว่าอยู่เพื่อปฏิบัติธรรมศึกษาปฏิบัติธรรมจริงๆนะคะแต่ว่าชีวิตการเป็นแม่ชีเนี่ยมันคือการพึ่งพาตัวเองอะค่ะพึ่งพาตัวเองคนเดียวล้วนๆเลยอะค่ะแบบว่าใครจะมารับผิดชอบชีวิตเราก็ไม่ได้นะคะไม่มีใครเลี้ยงดูเราเลยนะนอกจากกัลยาณมิตรนะคะเราจะรู้จักกัลยาณมิตรก็ต่อเมื่อเรามีความทุกข์เรามีความลำบากใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หญิงก็ อยากบอกทุกคนนะคะว่าให้ศึกษามาให้หันมาศึกษาปฏิบัติธรรมพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนเอาไว้ดีแล้วนะคะแต่พระที่ปฏิบัติจะดีหรือไม่ดีนั้นก็อยู่ที่ตัวพระท่านเองนะคะพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังมีอยู่จริงนะคะในโลกใบนี้นะคะอย่าปล่อยให้กาลเวลาเสื่อมสลายหายไปนะคะอย่าปล่อยให้กาลเวลาเนี่ยมาทำร้ายพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะอย่าทำให้กาลเวลาหรือสิ่งไม่ดีเนี่ยมาทำร้ายท่านเลยอะค่ะเพราะว่าพระท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วท่านก็ ท่านก็มีวุฒิภาวะอะไรแล้วอะค่ะ มีบารมีธรรมในระดับหนึ่งแล้วนะคะ สำหรับพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ หญิงก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านนะคะที่ดูคลิปของหญิงนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เป็นกัลยาณมิตรกับหญิงนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เป็นเพื่อนกับหญิงนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ บรรลุธรรมให้ได้ตกผลึกทางธรรมให้ได้ค่ะ ตกผลึกทางธรรมแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรกับที่ดี มันเป็นอะไรที่ดีกับชีวิตตัวเองมากมายเลยนะคะ เพราะว่ามันทำให้ชีวิตเราก้าวหน้า ไม่คิดหยุมหยิม ไม่คิดเล็กคิดน้อย ไม่คิดท้อใจ ไม่คิดสิ่งอกุศลต่างๆนะคะ แล้วสิ่งที่เป็นบุญกุศลต่างๆ มันก็จะเข้ามาเองนะคะ หญิงคิดเช่นนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะเป็นกำลังใจให้หญิงนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจดีๆให้หญิงทำคลิปต่อๆไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย